อ๋อตัวนี้ตัวนี้มันของเกาหลีเลยนะตัวนี้ไม่ถูกต้องเนาะ
ใช่
ก็คือหนูใช้ตัวนี้เนาะที่
ดูกันทีคนทั้งหมด
ไม่มีบัตรประชาชน
ไม่ครบเลย
ไม่ไม่มีบัตรประชาชน มีแต่ใบขับขี่ได้ไหม
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวเราเช็คได้เดี๋ยวเราเรา ดูทะเบียน
ที่คือได้เริ่มต้นที่
นี่ให้น้องชี้ชี้ตรงนู้นเลย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาเอาบัตรที่ร้านก่อน ลูกค้าเยอะเหมือนกันเนี่ยทำมาเนี่ยโอ้โหเพียบเลย
น้องเขาดังอยู่ ใช่ไหม
โอ้โห
อันนี้มันนานแล้วครับไม่ได้ไปทิ้ง
เอา
น้องดังอยู่
โอ้โห ดูนี่ ที่ฉีดฉีดแล้วโอ้โหแสดงว่าลูกค้าเรานี่ เยอะมากเลยนะ
ถ่ายใหม่
โบท็อกเพียบเลยนี่
เก็บไว้ไม่ได้ทิ้ง
เอาแต่แต่ของเราดังจริงๆแหละเพราะว่า
ให้น้องชี้ตรงนู้น ให้น้องชี้
เพราะมีคนแจ้งมาแล้วของเรา
ชี้ตรงนี้หน่อยครับมีอะไรบ้างนี่มียา เข็ม
แล้วถ่ายวิดีโออยู่ใช่ไหมโอเคพี่จะถ่ายภาพนิ่ง อย่าเพิ่ง
มีอยู่ที่ไหนอีกไหม
ไม่มีครับ
ตู้เย็นตู้เย็นดูแล้ว
พี่จี
อ่าหมดแล้วมีแค่นี้เดี๋ยวค่อยๆค่อยๆตรวจดูทีละอันก็ได้
พี่
โอ้โหนี่มันคลินิกย่อยๆเลยนะเนี่ย
เดี๋ยว
โอ้โหนี่มันคลินิกดีๆเลยนะเนี่ย แต่ของเราดังอยู่ เพราะว่ามันมีคนแจ้งมา คือบางทีพวกนี้มันจะเป็นเหมือนคู่แข่งพวกอะไรเงี้ย
อ่ะยังเจ๊ได้ยัง
ประมาณเนี้ย ไอ้ข้างล่างไม่ถ่ายถ่ายได้ โอเค
เดี๋ยว
อันนี้เข็มที่ใช้มา เข็มที่ใช้แล้ว
ไม่ขัดใจใครหรือเปล่าเนี่ยเราเนี่ยเขาไปแจ้งมาเนี่ยฮะ
แล้วนี่กระปุกอะไรอ่ะ
เดี๋ยวน้องไปยืนดูพี่เขา
ไอ้น้ำมันครับ
น้ำมันอะไรครับ
ครีม
ครีมครับ
ครีมทาผิวทาหน้า
ใช่ครับ
คลินิกเยอะๆเลยเราเนี่ย
เก่งเนี่ย
จะเอง
เอาไว้ทา
เยอะกว่าคลินิกอีกนะคลินิกบางทีค้นเจอแค่แค่ยาชากระปุกเดียว แล้วก็ พวกโบทงโบท็อกนี่ยังน้อยกว่า คลินิกน้อยกว่านี้นะที่หมูเยอะกว่าคลินิก
ที่ยาวไปไวดี
โทรศัพท์หนูเอามา
อย่าอย่าเพิ่งโทรติดต่อใครนะ
ปิดอันนี้
เพราะว่า
อะไรนะ โหมดโหมดบินอะโหมดบินอะ
จับเลย
อย่าเพิ่งโทรบอกใครเพราะไม่งั้นเดี๋ยวเผื่อ
ได้ได้ได้
เนาะปิดโหมดเป็นเปิดเป็นโหมดบิน
เครื่องบิน
เดี๋ยวเราสามคนใช่ไหม เราต้องไปกับพวกพี่นะเดี๋ยวที่ทำงาน
ได้ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวคุยรายละเอียดกันก่อนว่ามันอะไรยังไงเนาะเดี๋ยวไม่เป็นไรเราเข้านั้นก่อน
ตัวใช้เครื่องมือตัวนี้ใช่ไหมครับ ใช่ไหม อ่าผมขอเปิดตรงนี้นะเดี๋ยวเราดูนะ มีอะไรบ้างเราฉีดน้องคนเสื้อดำใช่ไหม
รถไฟเปิดไม่ได้รู้นะ
แล้วมียาไหมเอ่ย
เออเปิดเลยเออ
โอเคฉีดตัวไหนให้น้องผู้หญิงไป
เป็นน้ำมันสลายค่ะ
ครับไหนน้องขอดูเป๋าตังค์หน่อยขอดูเป๋าตังค์หน่อย
เป๋าตังค์น้องอ่ะเมื่อกี้เนี้ยเออ
ไอ้เป๋า
เออเป๋าตังค์อ่ะ เออเป๋าตังค์มา
แบงค์พัน
มีแบงค์อะไรมั่ง
แบงค์พันเมื่อกี้ไปไหนแล้ว
มีแบงค์อะไรมั่งเออ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาดูนะ
เออเอามาหยิบมา
แบงค์พันอยู่ตรงไหนเอ่ย
เออแบงค์พันออกมา
น้องเขาให้จ่ายเท่าไหร่
อันนี้ก็
เท่าไหร่นะ หนึ่งพันหรือสองพัน
อันนี้เป็นยา
นี่คือ
อ๋อค่ายาใช่ไหมอ่าถือไว้ถือไว้
ถือไว้
อ่า มีมีเอกสารไหมครับ
พลิกพลิกพลิกเออพลิกเนี้ยเออ
อันนี้ดูแบงค์เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้นี่มาให้
แป๊บนึงแป๊บนึง
เดี๋ยวก็ได้ก่อนเราก็ได้
อ่า ใจเย็นเราเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจจากกองปราบปรามคุ้มครองผู้บริโภคนะครับ อ่าเราได้แสดงบัตรแล้ว อ่าเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยว คือ เรารับฉีดวิตามินเอฉีดเข้าเส้น ใช่ไหมครับเอายาฉีดเข้าเส้นใช่ไหม อ่า เป็นพวกน้ำเกลือผสมกับตัวนี้ใช่ไหม วิตามิน แล้วก็ตัวไหนอีก
มีแค่นี้ค่ะ
ในตู้เย็น
แล้วพวกโบท็อกอะไรมีไหมฟิลเลอร์อะไรมีไหม
อ่ะงั้นเดี๋ยว ตัดทีละสิบตัดทีละสิบตัดทีละสิบ
เทอร์มาร์คือตัวนี้ใช่ไหมครับ
หยิบหยิบบัตรประชาชน
นรินทร์
คนที่นอนเลยนะ
ให้ใครคนแก้หรือยังไม่ได้แก้
ยังไม่ทำกำลังคลีนทำความสะอาดฆ่าเชื้อ
อืม
แต่เพราะว่าเรามีคลิปตอน consult กับคนไข้หมอกับคนไข้ consult กันแล้วคนไข้ไปนอนแล้วหมอก็ไปเข้าห้องน้ำ เราบันทึกการตอนสนทนาหมดเลย
ขอเชิญครับ
เปิดให้เข้าดูก็ได้ ว่าหมอเป็นคน consult เองหมอนุ่น
อันนี้เคสแรกเหรอ
อันนี้เคสพบหมอ
และอีกเคสหนึ่งที่ที่ทำไปแล้วอยู่ไหน
โอ พี ดี อยู่หัวเตียง
ก็จะมี ที่ที่เสร็จไปแล้วนะที่ใส่ขวดนะ
ใช่ค่ะ
นี่ทำให้กี่เคสแล้วเนี่ย
สองสามมันมีเคสพบหมอเฉยๆด้วย
อันนี้ยัง
อันนี้อันนี้ยังไม่ได้ทำใช่ไหม
ยังค่ะ
เอาเอาคนที่ทำไปแล้วมีกี่คน
ก็มีสองคิวที่หนึ่งกับ สองคน
คนที่เลื่อนมันมาเออแค่นี้ค่ะ
โอ้ย